เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่พัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมว่ะวันนี้นะครับผมนะฮะ QXR นะครับผมถึงคิวของมันแล้วนะครับเป็นปืนที่ ต้องไปดูอ่ะผมว่าต้องไปดูผมอาจจะไม่ชินก็ได้นะแต่ว่ามันก็ดีมันดีวิ่งก็ไวขึ้น scope เร็วก็ลั่นกระสุนไวกระสุนก็เยอะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ magazine ด้วยนะกระสุนมีถึง40นัดเลยนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันแอบดีดไปนิดนึงเพราะผมแต่งแบบแนววิ่งด้วยแหละนะผมไม่ได้แต่งคุมซึ่ง SMG แต่งคุมเนี่ยผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ SMG เนี่ยมันวิ่งช้ามันยก scope ช้าผมไม่ชอบแต่งแบบนี้มันดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะใครอยากลองเล่นตามก็ได้แต่ว่าแอบคุมยากนิดนึงนะครับในเรื่องของการหันซ้ายขวานะครับต้องลองไปฝึกกันดูนะฮะว่าจะเข้ามือทุกคนไหมแต่ผมว่า CBR 4 ไปลุย <laughs>
1 hour later.
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วผมลืมอัดคลิปนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยมาอัดตอนที่แบบเหลือวิสุดท้ายเอ้าเฮียลืม <laughs> มาอัดคลิปมาอัดพอดีนะครับโอเค วันนี้นะครับ QXR ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูไปด้วย แล้วก็ฟังผมบ่นไปด้วยนะวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะบ่นมากๆเลยนะครับใครเป็นเหมือนผมยกมือขึ้น ไม่ว่าจะคุณเป็นคนที่เก่งหรือคนที่กากครับผมว่าทุกคนต้องเคยเจอเรื่องที่ผมเคยเจอมานะครับใน MP ผมเล่นมาทั้งหมดประมาณ 6-7 วันหรือประมาณ 1 อาทิตย์ตีได้นะครับ ที่ผมไล่เล่นตั้งแต่เลิกเล่น BR มาเล่น MP แบบเต็ม 100% ตอนนี้นะครับไม่ได้เลิก 100% หรอกครับแต่ว่า เอาที่ผมไม่ได้แตะ MP ดีกว่าเอ้ยผมไม่ได้แตะ BR มาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วผมก็มาเจออะไรหลายๆอย่างใน MP จริงๆมันเคยเจอมานานแล้วครับแต่เราไม่เคยมาพูดคุยกันนะครับก็คือ ทำไม rank Legend บางทีเป็น Legend ติดอันดับ 5,000 ด้วยก็คือจะเป็น rank รูปสายฟ้าใช่ไหมมันจะเป็นสายฟ้านะครับแบบตรงรูป rank มันจะเป็นสายฟ้านะถูกคนที่ติดอันดับ 5,000 แต่ฆ่าไม่ได้ ยิงไม่ได้นะครับผมเจอมาเยอะมาก 1 ถ้าคุณฆ่าไม่ได้อะผมไม่ว่าเลยเว้ยคุณจะยิงไม่ได้อะผมไม่ว่าเพราะผมเป็นสาย Hard Point Dominate ใช่ไหมผมก็จะไม่ซีเรียสกับคนที่ฆ่าไม่ได้แต่ ช่วยยึดจุดเถอะนะครับเรารู้ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่ว่าโอเคผมยังพอยิงได้อะกิ๊กๆก๊อกๆก็โอเคอะแบบ ไล่ยิงนิดๆหน่อยๆก็ยังโอเคนะแต่ว่าบางคนคือยิงไม่ได้ตายเป็น10ไม่ยึดจุดด้วย คือเขาไม่ยึดเขาถือสไนอยู่สมมติจุดอยู่ซ้ายมือใช่ไหมแล้วเขาก็จะถือสไนอยู่ขวามือ อย่างเงี้ยหรือมันก็ถือกลหรืออะไรของเขาที่เขาชอบเล่น แล้วเขาก็ไปยืนแคมป์อยู่ตรงนั้นอะนะครับแคมป์โอเคผมไม่ว่านะคุณฆ่าได้แต่คุณฆ่าไม่ได้แล้วคุณก็ไม่ยึดจุดนะครับใครเคยเป็นเหมือนผมบ้าง ใครเคยเจอผมว่าคนที่เล่นสาย MP เจอทุกคนนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ปวดหัวนะครับโอเคแบบบางทีผมเห็นเขาข้ามไม่ได้เลยแต่เขายึดจุดแบบโคตรตึง นะครับเอาโล่มายึดแบบเอาโล่มาแบบ ulti โล่ใช่ไหมเอามากางเอาแฟลชมาเอาทุกอย่างมาช่วยโอเคคุณยิงไม่เก่งแต่คุณเข้าจุดได้เนี่ยผมนับถือใจเลยที่คุณพยายามจะไม่ถ่วงคนอื่นนะครับแต่คนที่ไม่ยึดจุดเล่น snipe ก็ไม่แม่นยังจะเล่น snipe อีกเคยเจอไหมอันนี้ผมขอบ่นเลย <chuckles> เล่น snipe ก็ไม่เป็นนะครับคือยิงแบบถั่วมากเลยคือยิงแบบฮะ นี่ยิงอะไรอ่ะนะครับคือเราไม่ได้คนเล่น snipe แต่เราก็ดูออกว่าคนไหนเล่นเก่งเล่นกากใช่ไหมก็คือมันดูไม่ยากครับก็คือใครที่ยิงโดนใครที่ยิงเยอะนั่นก็คือคนที่เล่นเก่งจริงไหมมันดูไม่ยากครับคนที่เล่นเก่งเล่นกากแต่บางทีแบบ <tsk> เฮ้ยมันไม่ได้แล้วยึดก็ไม่ยึด snipe ก็ยิงไม่โดนแล้วก็ยิงไม่ได้แถมตายบ่อยๆอย่างเงี้ย มันเจอนะครับ10เกมผมเจอแบบ 6-7 เกมเลยที่จะเป็นแบบนั้นถ้าผมเล่นโซโล่นะหรือจะกดกี่คนก็ตามอ่ะอย่างน้อยไม่ได้กด4คนหรือ3คนอ่ะกดสัก2คนอ่ะมันเจอแน่นอนครับสายนั้นน่ะนะครับผมเลยปวดหัวปวดหัวนะแล้วฝั่งตรงข้ามก็ บางทีก็มีเก่งมีกากผมก็เคยเจอนะครับแต่ว่าฝั่งเราเงี้ย ผมไม่เข้าใจหรอกผมไม่รู้เขาจะอยู่ฝั่งไหนนะ แต่นั่นแหละใครเจอเหมือนผมหรือว่าใครมีประสบการณ์แบบนี้มาแชร์กันนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะว่าคุณช้ำใจกับคนพวกนี้มากแค่ไหนนะครับเราไม่ได้บอกว่าคนพวกนี้เขากาก คือทุกคนเล่นกากมีคนเก่งกว่าแน่นอนครับ มีคนเก่งกว่าเขา และไอ้คนเก่งกว่าเขาสมมุติว่าเป็นผมแล้วกันผมเก่งกว่าเขามันก็ต้องมีคนเก่งกว่าผม สมมติว่ามีคนเก่งกว่าผมใช่ไหมมันก็ต้องมีเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นคือมันเป็นธรรมดาของการเล่นเกมหรือว่าเป็นธรรมดาของโลกเลยก็ได้ที่เหนือฟ้ายังมีฟ้าอย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งค้ำฟ้าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งค้ำฟ้าหรือว่าเล่นได้เก่งขนาดไหนนะแต่ว่า ผมคิดว่าตัวเองทำประโยชน์ให้ทีมได้มากแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับการทำประโยชน์ใน Hardpoint ใน Dominate ก็คือการยึดจุด โอเคบางทีผมยึดมั่งไม่ยึดมั่งนะครับแต่ว่าเรารู้ไงว่าเรายิงได้ยิงไม่ได้นะครับก็ ลองคุยดูผมเครียดจริงๆนะผมเล่นเกมผมเล่น MP มา1อาทิตย์เนี่ยผมเจอแบบบ่อยมากๆเลยนะครับแบบอยากจะแชร์ความรู้สึกนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้เหมือนกันนะว่า เราแม่งก็รู้สึกนะเว้ยคนที่ยิงอ่ะปวดนิ้วก็ปวดยึดจุดก็ต้องยึดนะครับ แน่นอนครับเล่นเกมมันใช้นิ้วใช้สายตาครับผมมันปวดแน่นอนผมไม่รู้ว่าคุณพยายามมากแค่ไหนแต่แค่วิ่งเข้าจุดอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกครับตายอ่ะมันตายอยู่แล้วนะไม่มีใครเล่น Hard Point Domination เราไม่ตายต่อให้เป็น Search and Destroy หรือว่าวางระเบิดมันตายอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวการตายครับวิ่งเข้าไปเลยผมยังวิ่งเลยครับบางทีอ่ะ นะครับแต่ว่า บางทีศัตรูมันดักได้เราก็ดักอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้ผมจะดักศัตรูเงี้ยผมก็ไม่ได้วิ่งเข้าจุดใช่ไหมผมก็ดักอยู่นะครับแต่นั่นแหละผมไม่ได้มาพูดถึงตัวเองนะครับต้องขออภัยด้วยนั่นแหละ ผมจะไม่พูดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าใครเป็นเหมือนผมมาลองคอมเมนต์มาบ้างนะฮะว่า เป็นยังไงนะฮะในกับคนที่เจอคนประเภทนั้น นะส่วนมากผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือต่างชาติผมดูชื่อไม่ออกแต่คนประเภทนี้คือแบบ ผม แผ่เมตตาเลยอะ <laughs> แบบเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย <laughs> ไม่อยากเจออะ คือ ผมท้อเจอพวกนั้นอะคือเราพยายามเต็มที่เต็มทางแล้วนะแต่เขาแบบเฮ้ยกูยิงไม่ได้ แล้วกูก็ไม่เข้าจุดด้วยผมก็เลยโอ้ what the fuck <laughs> โอเคผมไม่ได้สนใจเกมเลยเอาประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเนี่ยไหมผมก็เข้าจุดเห็นไหม เนี่ยเฝ้าเลยอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยู่จุดคนเดียวนะครับดูเพื่อนนะเพื่อนเผื่อเพื่อนกำลังมานะอันนี้ทีมนี้ก็ดูกันเองนะ โอเค ผมไม่ได้มาแฉใครนะครับแต่ผมแค่พูดถึงองค์รวมเพราะว่ามันเจอทุกคนเจออยู่แล้วครับ ผมไม่มานั่งแฉใครหรอกครับโอเคตรงนี้ มาสิจ๊ะ มันโดนไอ้นี่นะครับ air strike ไม่ใช่ดิคัตเตอร์นะครับเอ้ยโอ้โดนพก ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมปานี่ก่อน จรวดกระดาษ ตอนนี้เพื่อนเรายึดจุดได้อยู่นะครับเรายัง work อยู่นะครับแต่เราใกล้แพ้แล้วอะเราโดนยึดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอีกประมาณ5 แต้มป่ะผมมองไม่ค่อยเห็นด้วยมันลางๆไม่ค่อยชัดนะครับอีกประมาณไม่ถึง10 แต้มอ่ะพูดง่ายนะครับก็โดนแล้วนี่ เรากำลังตีตื้นขึ้นมาอยู่นะครับก็มาดิคุป เดี๋ยวโอ้ กระสุนหมด ไม่เป็นไรฮะ ปืนมันไม่ถนัดเขาอ้างอะปืนมันไม่ถนัดอะทำไมอะ <laughs> เขาอ้าง <laughs> ปืนมันก็เล่นคล้ายๆกันนั่นแหละครับแต่ว่ามันแค่ความดีดความอะไรมันไม่เหมือนกันนะ โอเค ไม่ได้พูดถึงปืนเลยวันนี้นะครับก็เป็นปืนที่ดี <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> นะครับโอ้โห เรายังยึดได้อยู่ตอนนี้ยังไงเฮ้ยโอ้โหปืนไฟเผาขน นี่จะไม่มีผมแล้วจะไปบวชแล้วเนี่ยโดนขนาดนี้นะซีซั่นนี้เนี่ยโหดมากๆนะปืนไฟเนี่ย ไม่เคยเจอปืนไฟโหดขนาดนี้มาก่อนเลยอุ้ย โดนหลอยว่ะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่แพ้นะเพราะเพื่อนเรายังฮึดได้อยู่นี่ผมก็วิ่งเข้าจุดสุดๆแล้วนะ ผมแบบเข้าจุดสุดๆแล้วอ่ะนะครับอุ้ยยังไงครับยังไงครับนี่ไง นี่ไงเหลี่ยมเตอะเหรอ อันนี้ผมโอเค ตอนนี้จุดอยู่ฝั่งนู้นนะครับมาเลยครับก็มาดิคุป อยู่ไหนจ๊ะ นี่ไงเรียบโลยไปโอ้โห CBR นะ CBR ตอนนี้มันโกงมันไม่โกงครับแต่ถ้าปืนในเกมนี้ใน MP แล้วกันนะครับณเวลานี้ที่โกงนะผมยกให้กิโล กิโลนั่นคือปืนโกง CBR ยังไม่โกงครับ CBR คือปืนระดับ เล่นดี แต่ว่าไม่โกง นะครับแต่ว่า กิโลเนี่ยโกง โอเคครับผมน่าจะแพ้แล้วเพราะศัตรูยึดจุดได้แล้วนะครับผมเอาไว้เจอเกม2กันเลยผมมี2เกมให้ดูวันนี้ยาวๆกันไปเลยเพราะว่าเกมแรกบ่นไง
1 hour later.
โอเคครับผมเกมที่2นะฮะเกมแรกเนี่ยไม่ได้พูดถึงเกมเลยนะ <laughs> บ่นอย่างเดียวนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าโอเคตรงนี้ยังไงฮะ มาสิจ๊ะมาสิจ๋านี่ไงเอ้ยโอ้โหเยอะเดี๋ยวผมเอาสักตัวก่อนเอาไม่ได้ว่ะ เอาไม่ได้ว่ะพวกเขาเยอะจริงว่ะ คือถ้าเจอช็อตแบบเมื่อกี้ผมจะไม่หันมั่วนะครับคือจะเอาตัวไหนตัวหนึ่งเลยต่อให้จะมีอีกตัวหนึ่งเขาฆ่าผมก็เถอะผมก็ไม่สนใจนะครับ เนี่ยเอาตัวเดียวไปก่อนเลยตัวนี้ก็ขี้สไลด์เหลือเกินสไลด์เก่งเหลือเกิน มาสิจ๊ะ พี่ไม่เคยกลัวพวกน้องๆหรอกนะ นะฮะ ผมเล่นปืนไปมั่วแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ครับเล่นมั่วไปหมดทั้ง BR ทั้ง MP <laughs> เฮ้ยตัวนี้ยังไงครับ โอเคเอ้ยอ๋อสไนปู โดนสไนปูยิงหู้ <laughs> โอเค ตรงนี้จุดเพื่อนยึดได้นะฮะผมตอนนี้ผมไม่อยากยึดเท่าไหร่ผมอยากยิงแล้วนั่งทำไมเนี่ย โอเคผมต้องปรับไอ้นี่นะความเร็วในการวิ่งใหม่นะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะเนี่ย โอเคมาดิคุโอ้ แม่งเอ้ย Thumper ผมโคตรเกลียดเลย นะครับ Thumper นี่เป็นปืนที่ผมเกลียดมากเมื่อไหร่จะโดน nerf สักที <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะครับ Thumper ไม่อยากฝึกด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากเล่นปืนปกติมากกว่า ก็แล้วแต่ความชอบนะ Thumper นี่ไม่ได้โกงครับอยู่ที่คนเล่นล้วนๆเลย นะครับคนเล่นฝึกเล่นเก่งเล่นได้ทุกคนครับมันไม่ได้โกงนะแต่ที่โกงคือกิโล <laughs> ผมไม่เคยพูดว่ากิโลโกงเลยนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็น meta ของกิโลนะครับแล้วก็ที่โกงอีกอันนึงนะครับก็คือ KRM นั่นเองนะครับที่มันรู้สึกว่ามันโกงนั่นเอง บางทีนะ บางแบบบางช็อตระยะไกลๆเงี้ยโดนได้ไงอ่ะตายได้ไงอย่างเงี้ยโดนได้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะคนก็เก่งเงี้ยแต่มันตายได้ยังไงล่ะ หลอยหลังไปดิผมเริ่มกระตุกเลย <laughs> อากาศก็ไม่ร้อนนะแต่มันกระตุกวะนะฮะ เมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์ซื้อโทรศัพท์ให้ผมเนี่ยผมไม่ขออะไรเลยผมขอโทรศัพท์เครื่องนึงอะ <laughs> นะครับ โอเค มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ ปาแล้วเครื่องบินกระดาษไปเลย ก็มาดิครับมาดิครับ ข้างบนครับนี่ไงโดนไปดิรถไถของเราอุ๊ยโอ KRM มาสไนปูมันไปไหนแล้วเนี่ยทำไมผมไม่เห็นสไนปูเลย นับเราโดนสไนปูยิงไปดอกหนึ่งนะฮะตอนต้นเกมแล้วสไนปูก็หายไปเลยนะครับ อุ้ยมันหายไปไหนกันหมดเนี่ยปืนนี้ไม่ได้ดีดขึ้นนะครับปืนนี้แรงดีดซ้ายขวาจะเยอะกว่าการดีดขึ้นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูเอ้ยวิ่งขวาไปแล้วตัวหนึ่งไอ้นี่ไงไอ้ตัวมันเท่อะสไลด์เก่งไง ตายไปดิ โอเคครับจุดย้ายไปแล้วตอนนี้ยังไง Thumper ยิงไม่เห็นไหม Thumper ไม่ได้ปืนโกงนะครับยิงไม่โดนก็คือจบ นี่ไงอะไรอะสไนปูหรือลูกซอง มาดิวัดไม่ชนะ M10 สวมว่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้กิลัวนะครับกิลัว โอ้โห โอเค ตรงนี้จุดนะครับ ผมไม่อยากเข้าอ่ะนะครับ วันนี้เราจะเป็นคนเลววันหนึ่ง คลิปนี้ดีกว่าจะเป็นผมก็เป็นคนเลวมาเกือบทุกคลิปอ่ะ เปิดปืนฟุยไปเลย ปืนฟุยไล่ผู <laughs> อะไรของผมไม่ได้พูดอะไรวะเนี่ย ปืนไฟนะไล่เผาเลย ไม่รู้อยู่ไหนกันตอนนี้ เฮ้ย ในจุดเยอะมาก อุ้ย โอ้โห โดนคอน เฮ้ย ฉันเกลียดคอน อันนี้ไม่ได้โดนเต็มๆนะ ถ้าโดนเต็มๆนี่นานกว่านี้ครับ เฮ้ย โอ้ หลังแตกอ่ะ โดน KRM นะครับ หลังแตกเลย มาดิครับ Predator มิตซุย Predator มิต ใช่ ซุย โคตรซุยเลยตอนนี้ เคมาวิ่งไล่ไปฝั่งโน้นนะฮะ แพทหน้าหมาโดน nerf แล้วนี่ แพทหน้าหมาโดน nerf แล้วนี่ <laughs> ตายเลย แพทหน้าฮะหมาโดน nerf แล้วนี่นะ โอ้โห patch หน้านี่โดน nerf อะไรบ้าง ผมจำไม่ได้นะ แต่ที่แน่ๆนะหมาโดน nerf นะ เอ๊ะ ดีใจจังผมไม่ชอบหมานะครับ เพราะว่า ตัวมันเตี้ยมันยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สไนปูนี่ไง สไนปูที่เราตามหา มันยังเล่นอยู่นะ <laughs> คนนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ สไนปูคนนี้นะครับ ยังไม่ค่อยตึงฮะ เฮ้ย ยังไง โอ้ย โดนรถ ไอ้นี่สไลด์เก่งมากนะ ไอ้คนที่เล่นตัวแบตเตอรี่สีๆเนี่ย นะครับ ตัวมันชื่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ skin มันเป็นสีๆเขาสไลด์เก่งมากเลยนะครับ เราต้องลองไปฝึกบ้างแล้ว เนี่ยผมเนี่ย ไม่จะบางทีก็ดูสตรีมเมอร์ บางทีก็ดูเนี่ยจากผู้เล่นนะครับ ว่าเขาสไลด์ยังไง เขาเล่นยังไงถึงเรายิงไม่โดนนะครับ เล่น อยากจะพัฒนาตัวเองอะมันไม่ยากเลยครับ ดูว่าเราแพ้จังหวะแบบไหนอะ อุ๊ย อันนี้โดนมาตายเลย <laughs> จังหวะที่ผมแพ้ก็คือโดนสไลด์เข้าอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมก็ต้องทำมั่ง เลียนแบบของที่เราแพ้นั่นแหละครับ สิ่งที่ควรทำนะครับ เราแพ้แบบไหนเราเลียนแบบแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่เลียนแบบตัวเองนะ เลียนแบบเขานะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะจบไปแล้วนะ ตานี้น่าจะชนะนะครับผมอย่างใสสะอาดนั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ อยากได้โทรศัพท์ใหม่เหลือเกินนะฮะวานนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เยอะนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะโอเคโอ้ได้ที่2ว่ะ ไม่เป็นไรนะแต่25 คิวโอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บุยบุยจุ๊บจุ๊บ